พระหาครับขอบคุณ ก็จะพูดถึง
ไม่มีชิงที่สาม
ไม่มีสามร่วม
ไม่หนุกเลย
จะชิงกันเองเหรอ
เออ
บ้าต้องชนะดิเราต้องไม่ชิงกันเอง
ปล่อยสั่งก็ไปเจอ
คู่กับ FC FC
ถ้าปล่อยสามเข้าไปก็ไม่ชิง
ล้างใส่ล้างใส่
ของห้อง ดู
ไอทียัดให้100ลูกละ500ลูกละ500อ่ะ ให้พ่อกูจ่ายอะ ป้าไอทียัดลูกละ500ยัดชีดิ100ก็เนี่ย โอ๊ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ อยากให้แม่งคุกชนะ เออ โอ้ตัวล่างไอ้เหี้ย
อยู่
ยิงยิงยิง เฮ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่เกาตูดกูเลย ไอ้โต เฮ้ยสอนหน่อยวายอะไรอะ ปอน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าดังอีก ฮะ แตกเฉย แตกได้ไง โดนอะไร เอาไม่ตอบเลย
ค่ำคืนนี้ นอกจากสนามกีฬา
จีตัวล่างจี
ฝากฝั่งของ พาวเวอร์ ก็จะมี
5 4 4อยู่เลยเหี้ยมันรีบจัด
น้องเยาวชนของเรา
ใครได้อะ เอ้ย
ขออนุญาต
โอ้ย เบี้ยวเบี้ยว โอ้โห ไม่ได้แล้ว
คือเหลือแต่ปีสุดท้ายครับ คนหนึ่งวัน ขอเชิญให้กำลังใจครับ ภาคความของ นักฟุตบอล ภาษาบ้าน ที่คาดว่าเราจะ มองเห็นจาก ของทีม ราชบุรี
สาม สอง
ทุกปี ไม่ใช่เลยที่เรา โดย เทศบาลของเราครับ โดยท่านผู้บริหาร หรือท่าน คุณตั้ม มีนโยบาย สร้างกิจกรรม เพื่อ ร่วมเฉลิมฉลองนะครับ กับทีมของเรา กีฬา วันนี้เป็นครั้งที่ 25แล้วก็ เป็นกำลังใจครับ คุณตำรวจ FC ตำรวจ FC เราลองตำรวจ FC หลายทีมนะครับ สอง FC ยังอยู่ นำโดยครับหัสดี ก็ยังอยู่ครับ มาดามปุ๋ยครับ ยังอยู่ นอกจาก รีเฟิร์นรีเฟซไทยปุ๋ยครับมาดามปุ๋ย ปีหน้าก็ไม่ต่างครับปี ชีวภาพ ขอบคุณทีมงานของด้วย หัวหน้าร้านคลินิกครับ น้องโอของเรา ร้านเสื้อผ้าครับโอ ยังอยู่ ขอบคุณทุกทีมครับ ที่สมัย FC ครับ สั่งโครงการของโค้ช ในค่ำคืนนี้ น้องเปิดครับขอตังค์นะครับ ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับทุกทีมทุกท่านครับ สู่ประชาครับครั้งที่ 25 ครับ เป็นทุกทีมทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับ ครับ ถ้า ดู ปี ชีวิตที่ เกียรติ ฟ้า เป็นลำพัง ครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาษาครับ โชว์แฟนดีครับ ฟ้าโจไปเลย ครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาษาครับ ครับ ต้นตำรับของเจกองครับเจกอง จากฝรั่งเศสเป็น ต้นตำรับของเจกอง และพี่ต้นเขาก็เป็นต้นตำรับเจกอง ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand 25 Championship ปี ครับ เป็นหมู ฟังมาตั้งแต่เรื่อยๆครับ ขอบคุณหมอเตี้ยขอบคุณครับ น้องนายขอบคุณ ทุกทีมทุกมือ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สำหรับการประทับศิลปฝีมือ ครับ วันที่34 ธันวาคมครับเดือน งานถวายศาลเจ้าของเกาะของห้อง ครับ ตอนนี้ท่าน ผู้นำของเราโดยท่าน ป้าแสงทองครับท่านนายกเทศมนตรีครับ ในอำเภอ ใจเย็น มาให้ กำลังใจกับ พวกเราทุกทีมทุกท่าน ครับ รอบแบ่งทีมอีกครั้ง ครับท่านนายกครับ ขอบคุณครับ เราจะอยู่เป็นเพื่อนกันครับ เดินทางกันยก เดินทางมาให้กำลังใจกับพี่น้องเราทุกทีมทุกท่าน ทราบว่าปีนี้มี40กว่าทีมท่านนายก มาจากพื้นที่ กรมการท่าจากกทม ตำบลโนนสูงบุรีรัมย์ตัวเมือง จากหลายพื้นที่ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมทุกท่านครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทาง ผู้บริหารของเรา ท่านนายกที่เรา แล้วพ่อของเรา ท่านนายกเทศมนตรีประธานเรา ให้การอนุเคราะห์ผู้บริหารของเราที่เรา เดินทาง ให้กำลังใจกับพี่น้องเรา ครับ ปีนี้เรามีนักกีฬาต่างชาติแข่งด้วยครับท่านนายก จากเบลฟ้า ฝรั่งเศส
อ้าวปอน
เจ้าของ นักกีฬาเปตอง ขอบคุณหมอเอื้อ
โอ้
น้องโจ ทัศนคดี ขอบคุณ ชมรมกีฬาเปตองประทายของเรา ถ้วยรางวัลของเราไม่ได้กลับไปครับ บางถ้วยก็เอาไปอาจจะเป็นแค่ฉบับ ผมมอบให้กับทุกทีมทุกท่านครับ
อะไรนะครับ มีไลฟ์มีสามคนให้ดูนะครับ
โดย ท่าน
ตอนนี้ไลฟ์มีสามคนให้ดูนะ
ป้าแตนของเราครับท่านนายอำเภอด้วยครับ
ไลฟ์มีสามคน สวัสดีครับ
แจกทุกทีมทุกท่าน
เงียบอ่ะ เฮ้ย
ปีนี้ เรามาจากนอกเขตพื้นที่หลายทีมหลายท่านครับจาก ส่วนกลาง น้องโอจากกรมเจ้าท่า หลายทีมหลายท่านศูนย์การศึกษาของเราหลายทีมทั้งสถานี เรายินดีต้อนรับทุกทีมทุกท่าน
สองแมตช์ต่อเลย
โรงเรียนชุมชนปะไทย FC
5 นาทีเลยนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
โอเคทำให้เขาตื่นเต้นได้ระดับหนึ่ง
ตื่นเต้นเลยนะตื่นเต้นเลยนะ
เอ็กโซซอนเอ็กโซ
ขอให้ทีมนี้โทรท่านป้าแตน
เขาหวั่น
เดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องเรา
ทำให้เขาหวั่นเลยนะตอนแรก นี้ได้พักปุ๊บได้จะได้พัก5 นาทีแล้วก็
ครับท่านนายก ตี 2ครับผม
แช่น้ำหน่อยแล้วก็บีบลง
คือเป็นกำลังใจกับท่านนายก เป็นสีสันครับ ทีมครับ นี้เป็นครั้งที่ 25 นำโดยทางผู้บริหารของเราครับ นายกของเรา
สุดท้ายเขา พูดอย่างเดียวเลย
ขอบคุณทีมงาน ชมรมกีฬาเปตองไทย
ผัดไทยเนาะ เปิ้ลผัดไทยนะ
ทุกส่วนครับ
เอาไหม
โรงเรียนไทย ครับผม ที่มาช่วยเรา ด้วยโรงเรียนบางกระทา ของโจ คนนะครับ ของคุณ ทีมงาน อีกหนึ่งฝากฝั่งเป็น เรื่องของ สถิติไม้ สุดยอดฝีมือ ทราบว่า ท่านนายก ในค่ำคืนนี้ มาจาก มอเกษตรศาสตร์ของบางเขตส่วนสุดยอดฝีมือเรื่องสถิติไม้ ก็เป็น ครับ มาจาก มอเกษตรศาสตร์ สุดยอดฝีมือครับสถิติไม้ครับ
ไม่เบ่งเลยเหรอ
ก็พัฒนาบางเขต ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมทุกท่านครับ สุดยอดฝีมือ1 ปีมี1 ครั้งและสุดยอดฝีมือก็ต้องแข่งขันครับ
ในนอก
ปีสุดท้าย
ในนอกในนอกตามมาโจ
ในแข่งขันก็เป็นของเรา
เดี๋ยวลงไปซ้อมด้วยนะ
ก็จะเคาะ แจกรางวัล แจกรางวัลครับ
ดึงออกมาก่อนแจกโซนกว้างก่อน
เป็นล็อกของทีมสุดท้าย
สอนหน่อยสอนหน่อย
เกสอง ขอบคุณทีมงาน
ช้าได้ช้าดี
ดูแลเรา สุดยอดฝีมือครับ ถ้วยรางวัลเราจะไม่ให้กลับไป เรามอบให้กับทุกทีมทุกท่านสุดยอดฝีมือ โรงเรียนชุมชนแก้วดียังอยู่ครับ
ที่ลงล่างได้
ค่ำคืนนี้ ก็ได้
ไว้
มี ทีมงานแข่งขันอาวุโส
ทับล่างมา แถวด้วยดิเก็บด้วย มือสูงมือสูงมือสูง
ในค่ำคืนนี้มาดูนะครับ สาวโส
180เจ็ดเป็นลายดิ
ช่วยชักทองครับ ได้เกียรติมาเป็นกำลังใจพี่น้องเราขออนุญาตเรียนเชิญ
เก็บด้วยดิ
นายก ท่านอาวุโสเดินทางให้กำลังใจนะครับครับผมขอบคุณมากครับน่ารักเสมอ
ดีป้องกันดีไว้ก่อน
ท่านอาวุโสเราครับ
โดดขึ้น
ทอสดูแลความเรียบร้อยของเรา เป็นกำลังทุกค่ำคืน ครับขอบคุณมากครับ
มีน้ำให้กันเนี่ยเอาน้ำให้หน่อยลูก
คณะผู้บริหารของเราครับ ยกช่อง แข่งของเรา คือนะครับ โส แค่เพาะเป็นหัวกับใย
ปล่อยดีอย่าปล่อย
เดินทางมาให้กำลังใจกับพี่น้องทุกทีมทุกท่าน ครับที่25ครับ1 ปีทีครับสุภาพสตรี
ไล่นอกไล่นอกก่อน
ขอบคุณสำหรับเทศบาลครับน่ารักเสมอ
กระตุ้นกันหน่อยเฮ้ย
และที่อยู่กับเพื่อนครับ
กระตุ้นกันหน่อย
ครับยังอยู่ครับ ครับผม ครับ ครับ ถ้าจะหนีเด็กเราไปครับตี 2ตัว 9 แปดครับ
เฮ้ยเขา3 แต้มเลย
ครับ โดย ผู้บริหารของเราครับอาจารย์เทศมนตรีครับ
มา
อาจารย์เพาะ อาจารย์เทศมนตรี
ไล่ต่อไล่ต่อไม่หยุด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 
สุภาพสตรีครับเกมสุภาพสามสองสนามคิงพาวเวอร์
ไม่หยุด เก็บไว้ดิ
สุภาพสตรีเลือก คุณสอง เรียนเชิญ
ไป
ทุกท่านให้กำลังใจ
มา
น้องๆเด็กๆ
คิดดิคิดไปก่อนไหนตั้ง
ขอบคุณ ที ยังอยู่
โจ้ไปเอาหน่อย
ถ้าตัวใหญ่อยู่
ดี ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดีแล้ว
ขาดเสียไม่ได้ครับ นักกีฬาทุกทีมทุกท่านครับ
ไล่นอก
ช่วยกัน
ไล่ต่อเลย
ขอบคุณทุกทีมทุกท่านครับ
เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวตอน
ท่านเป็นคือ แพ้ร่วมการแข่งขัน คือ ทุกท่านมีส่วนร่วม ในกีฬาประชาชาติของเรา
ดันแสงออกก่อน ช้าช้า
เทศบาล
ตั้งได้
ทุกทีมทุกท่าน ชาติไทย
มึงข้ามได้แบ็ค ยกข้างหลังมางั้นก็ข้ามไปดิ
สนามที่4ของหนองสองห้อง เตโตโอเพ่นครับโดย ทางเทศบาลหนองสองห้องครับ
มาหาแม่งยิง แทนที่จะข้าม
ประชาสัมพันธ์มา เชิญทุกทีมทุกท่านในงานฉลองปีชาติอำเภอหนองสองห้อง บ้านใกล้เรือนเคียงของเรา ยินดีต้อนรับทุกทีมทุกท่าน
รอซ้อนด้วยนะรอซ้อนด้วย รอคนออก ไป
ที่ ทีขอชื่นชม
ตีไปตีไปก่อน
สำหรับเกมนี้กำลังจะ
ไปก่อนเยอะเอาโดนออก
เริ่ม
นี่ไง ไม่เหลือใครเลือก
ขอ อนุญาตนะครับ ทุกท่าน คณะนักกีฬา ผู้แทนของเทศบาล ขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ
ไปก่อน ยืดชิดซ้ายหน่อย แล้ว ออกเลยนะ ยืดดันออกก่อน ไม่รีบไม่รีบ เฮ้ยนั่นแหละ ถูกไอโจสาม เฮ้ยสองแต้มเอง
เอานี่ไงเอาสั่งมาให้ ชื่อหมิงไม่เผ็ด กินอะไรชื่อหมิง เอาไม่เผ็ดก็มี เอาไม่เผ็ดเอาไหมไม่เผ็ดเอาไหม ไม่เอา เจ็บปาก ปากแตก
ยังไม่จบ
อันนี้คือเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดนะ เอาออกกลางๆนะ เอายาว เอาเดี๋ยวไปเอาให้ ข้าวได้อยู่ อร่อยนะ ตักเอาเลยลูกกินเลยลูกกินเลย เอาไม่เผ็ดนะ
ป้ามันมีเผ็ดน้อย เผ็ดน้อย
มีเอ็กซ์มีนะ แต้มนะอย่าประมาทเด้อ ข้ามใส่ได้ข้ามใส่ได้ อย่าไปหนีดิเบียร์
ป้องกันต่อเฮ้ย โจลองครับโจ
ว้าวว้าวว้าว
ไปเลยไปเลย
ตามไปก่อน ไปตามเราให้ระวังหน่อย
อย่าหนี ยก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 
อย่าให้ยิง ช้าได้ช้า ไปให้หมด ไปให้หมดไปให้หมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ต่อต่อต่อ สวยสวย โยตามเลย เอาช้าเลยช้าช้าก่อนช้าช้า ยิงได้ยิง 6 5 4 3ไปต่อไล่ต่อไล่ต่อยังไม่หมด3 2 1อย่าฟาวแค่นั้นแหละ
เข้ารอบชิงนะครับ